แล้ว
บ้านนี้ มานั่งเบิ่งอยู่หุ่น
<laughs> หลังเต้ยลาแล้วพี่น้อง
ร้องเพลงก็
แม่ใหญ่ถามหา
ไก่น้องตาก็บ่ดีนะบ้านนี้ก็
อืม
เลิกไกลฟัง
ก็ออกเป็นกุมาร <laughs>
เมียบ้านเทิงยันล่ม
อืม
ไปนอนฮอดบ้านน่ะทีนึง
อืม
ยังกลับมาอีกตินี่
หนึ่งพอแล้วทีหามาสิมาเบิ่งตอนเพิ่นมั่งห้านสิมาเบิ่งโตสดสดสิถามเบิ่ง
อืม อืม ตัวสดสด <laughs>
สด
สดคัก เออ
ป่านนี้เนี่ยบ่อายถามดอก ถึงย้ายกับปึก อยากเห็นนั่นแหล้ว เพิ่นว่าบ้านห้วยมณีบ้านพี่น้องก็มีบ่กล้าไปเขาแล้ว
<laughs> อืม อืม อีแม่มาถามหาซ้อ ยามคืนตาบ่ดี แนมบ่เห็นเทิงเวที ก็เลยมาหายามมื้อเช้าว่าซั้นว่า น่ารักร้าย
เอา มาเห็นสิก็เลยอยากมาสัมภาษณ์มาเบิ่งโสดสดสด
<laughs> อืม อืม
คุ้มแล้วไม่เห็นแม่เพิ่นมาโชคดีเพิ่นจ้างไม่เห็นแม่เพิ่นงามปานนี่
<laughs>
ป้าดอยู่ในเวทีจะไผเป็นไผน้ำไปเบิด
เหลี่ยมย่ามย่าม
ถามหมู่กับเพิ่นเที่ยงกระดังหมู่กระลำคัน
อืม เอ้า
ตอนออกไปอันร้องเพลงที่แรกเอาแฟนสิแม่นแท้ถามหมู่เพิ่น
<laughs>
อันถามหมู่นั่ง
พอจ้ะ
<laughs>
บ่ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าซั่นคนบ้านเพิ่น
เออ ยายตาบ่ดี แนมเบิ่งหน้าเวทีบ่เห็นค่ะ ก็เลยมาหาซ้อยามมื้อเช้า
ถามยายเด้อยาย
น่ารัก น่ารัก
ยายอยากเห็นอยากเบิ่งสิสอนให้ลูกชายลูกสาวฟัง
ยายอยากเห็น <laughs>
ลูกสาวอยู่กรุงเทพอยากมาเห็น
อ้า บัดนี้พี่น้อง
นั่นล่ะจ้าไป
เดินทางเราบัดนี้เก็บของแล้วแล้ว ออกเดินทางก่อนเด้อจ้า